แชร์พิกัดมุมเล็กๆ เอาไว้นั่งชิลจิบกาแฟในชัยภูมิ Coffee and Flame คือหนึ่งในที่ที่อยากให้มาลองค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ บรรยากาศเป็นกันเอง เหมาะกับทั้งคนในพื้นที่และนักเดินทาง มีเมนูให้เลือกเยอะมาก ใครเป็นสายกาแฟเขาก็มีทั้งกาแฟลาเต้ คาปูชิโน่ แต่ถ้าไม่ดื่มกาแฟเขาก็มีเมนู non-coffee ให้เลือกด้วย ทั้งโกโก้ มัทฉะ ชาซีลอน และอีกเพียบเลย และเมนูที่สั่งมาลองวันนี้ก็คือโกโก้ รสชาติหวานพอดี หอมมันเข้มข้น และมัทฉะช่อดอกมะพร้าว รสหวานธรรมชาติสดชื่นคลายร้อนได้ดีสุดๆ และใครที่เป็นสายชาต้องมาลองชาซีลอนที่นี่เลยค่ะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว นุ่มละมุน อร่อยนัวมากๆ ร้านตกแต่งเรียบง่าย มีโต๊ะเล็กๆ ให้นั่งพักผ่อน และมีกรอบรูปสวยๆ ติดรอบร้าน บางชิ้นก็มีขายให้คนที่ชอบสะสมด้วยนะคะ นอกจากเครื่องดื่มแล้วเขาก็มีขนมโฮมเมดที่ทำสดใหม่ทุกวัน ทั้งคุกกี้ เบเกอรี่อร่อยๆ ที่วางสลับสับเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ พิกัดร้านตั้งอยู่หน้าโรงแรมรัตนสิริ เปิดทุกวันค่ะ บรรยากาศดี เป็นกันเอง เครื่องดื่มอร่อยเข้มข้น แถมราคาเป็นมิตร ตามมาลองเลยค่ะ Coffee and Flame ชัยภูมิ